สวัสดีค่ะ <laughs> พีรกรนะคะ พันบุญเกิด หน่วยการเจ้าหน้าที่หนึ่งเดียวค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้เราจะมาแชร์เรื่อง สแกนเอกสารง่ายๆ โดยไม่ต้องพึ่งแอปนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอะตัวเนี้ย โดยปกติมือถือเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีแอปพลิเคชันที่สำหรับสแกนเอกสารจากที่ไหนก็ได้เงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยตัวถ้าเกิดอันนี้จะเป็นของ iPhone นะคะ ขออนุญาตเป็น iPhone เพราะว่าถ้าเกิดเป็นAndroid เนี่ยเขาก็จะ ต้องใช้แอป แต่อันนี้จะเป็นของ iPhone อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนะไปไงเนี่ย ไม่เห็นไปเลยมิ้น <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> ค่ะ ใน iPhone ของเรานะคะ จะมีแอปพลิเคชันจะมีตัวเหมือนแอปพลิเคชันแหละค่ะ ทุกเครื่องจะมีก็คือตัวโน้ตนะคะ ก็คือเวลาสมมุติว่าเราจะแชร์เอกสาร หรือว่าเราจะสแกนเอกสารสำคัญของส่วนตัวเราไม่มีเครื่องสแกนจากที่บ้านเนี้ยค่ะ แล้วก็สามารถใช้โน้ตเนี้ยค่ะ สแกนเอกสารได้แบบชัดเลยออกมาเป็นเหมือนเอกสารที่ใช้เครื่องสแกนได้เลยนะคะ เข้าไปที่โน้ตนะคะ แล้วก็ ไปเลือกที่ ตัวปากกาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นการเปิดหน้าจอใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มโน้ตขึ้นมา เราก็จะเข้าไปตรงที่เป็น รูป กล้องเนี่ยค่ะ เข้าไปที่กล้องนะคะ แล้วก็เลือก เมนูสแกนเอกสาร ก็คือเมนูที่2เนี่ยค่ะ สแกนเอกสาร อันนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอาโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ส่องไปที่เครื่องเลยส่องไปที่เอกสารเลยค่ะ มันจะขึ้นแถบสีเหลืองให้มันพอดีกับเอกสาร คือเราให้มัน เราทำให้มันพอดีอะค่ะ ถ้าเกิดจริงๆแล้วตัวนี้มันจะอัตโนมัติด้วย ถ้าเกิดมันพอดีกับเอกสารแล้วมันชัด มันจะถ่ายให้เลยอัตโนมัติ หรือไม่ก็เราก็กดปุ่มถ่ายเองก็ได้ ค่ะ พอถ่ายมาเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่าเอกสารน่ะบางทีมันไม่พอดี มันไม่พอดีช่อง เราก็สามารถปรับมุมได้ ปรับมุมให้มันพอดีเอกสารตรงนี้ค่ะ พอสแกนเอกสารเสร็จปุ๊บ เราจะได้เอกสารที่เป็น เอกสารเหมือนถ่ายเหมือนใช้เครื่องสแกนเลย ชัดเจนแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามเอกสารเลยค่ะ แค่นี้เอง จบแล้ว ค่ะ ง่ายไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะเวลาบางทีจะเจอปัญหาตรงที่ว่าบางทีเวลาเราได้เอกสารมาแล้วเราอยากจะแชร์แล้วจะเห็นหลายคนที่ถ่ายเอกสารแล้วเอียงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบมันจะอ่านยากเพราะว่ามันจะเป็นแบบเอียงไปอย่างนี้บางทีมันก็ไม่ชัด จริงๆเราสามารถสแกนแล้วก็แชร์ไปทาง LINE ทางอีเมล Facebook ได้หมดเลยค่ะ
เอ๊ะถามนี่อ่ะเดี๋ยวพวกเราไม่ทราบมีข้อซักถามอะไรไหมครับ เพลินจริงๆก็อยากใช้ครับแต่ไม่มีตังค์ซื้อ iPhone
<laughs> แอปพลิเคชันฟรีก็มีค่ะใน Android ก็จะมีแอปพลิเคชันฟรีที่ไม่เสียเงินก็มี <laughs> แต่สำหรับปุ้มว่าที่เท่าที่ใช้มาค่ะมีประโยชน์มากโดยเฉพาะช่วงที่เป็นโควิดช่วงโควิดเนี่ยปุ้มใช้แอปนี้เยอะมากเพราะว่าเราทำงานที่บ้านใช่ไหมคะบางทีเอกสารเราได้มาอย่างเงี้ยเราไม่มีเครื่องสแกนที่บ้านเราก็ใช้แอปเนี่ยค่ะสแกนเลยหรือว่าแบบเบิกค่ารักษาพยาบาลที่เขาจะต้อง เกาะแนบเอกสารเข้าไปใน เครื่องในเว็บไซต์อะค่ะก็ใช้มือถือถ่ายได้เลย ถ่ายที่เครื่องไอ้ที่ใบเสร็จได้เลยค่ะ
แล้วคุณภาพมันดีไหมครับอย่างเมื่อกี้รูปที่ขึ้นกรอบเหลืองๆเมื่อกี้มันไปปรับมันไปทำอะไรให้เราไหมที่เห็นปุ้มโชว์ในสไลด์อ่ะมันจะมีถ่ายที่แบบสแกนแบบเอียงๆอย่าง
ตอนที่ถ่ายใช่ไหมคะ
ที่ขึ้นกรอบเหลืองๆเลยเมื่อกี้มันจะมีอยู่รูปแรกเลยอ่ะ
อันนี้อะคะ
แม่อีกรูปหนึ่งรูปอย่างเงี้ยมันปรับมันอะไรให้เราไหม
ค่ะตอนถ่ายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ตรงเห็นไหมคะอันนี้คือดูจากจอปุ้มเลยนะคะอันนี้จอมือถือปุ้มเลย เวลาถ่ายเราอาจจะไม่ได้ถ่ายตรงซะทีเดียว แต่พอเราถ้ามันจับเป็นแบบเนี่ยพื้นสีเหลืองได้พอดีอ่ะแสดงว่ามันชัดแหละมันโฟกัสได้แล้ว แล้วพอโฟกัสได้มันจะถ่ายอัตโนมัติเลยพอถ่ายอัตโนมัติปุ๊บมันจะมีขอบอะไรที่มันติดมาด้วยอันนี้ค่ะเรามาปรับได้
อันนี้คือรูปจากเมื่อกี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะรูปจากเมื่อกี้เลยต่อเนื่องเลยค่ะ ต่อเนื่องเลยเราจะได้ไฟล์มาเป็นไฟล์นี้เลยภาพนี้เลยแล้วมันก็จะมีกรอบขึ้นอัตโนมัตินี้เลยให้เราปรับให้มันพอดีกับตัวกระดาษแค่นั้นเองมันเวลาที่กดเลือกค่ะมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ตรงมุมอะค่ะมุมที่เป็นกลมๆอะค่ะมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เราปรับให้มันพอดีแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะได้มาเป็นเอกสารที่ จริงๆมันชัดนะคะ มันค่อนข้างชัดเลยแหละ มันเหมือนถ่ายเอกสารเหมือนใช้เครื่องสแกนเลยค่ะเอกสาร เนี่ยค่ะอันนี้คือภาพเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ปุ้มถ่ายเองเมื่อกี้ จากมือถือ ใช้เป็นไฟล์แล้วออกมาเป็นไฟล์ PDF เลยค่ะ เป็น PDF เลยไม่ต้องแปลงไฟล์เลย ส่งเป็นเอกสารที่ชัดเจนได้เลย
ขอเพิ่มเติม
มีท่าน
สมมติถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีเงา มีแสงลงมาอย่างเงี้ยแล้วมันมีเงากล้องเงาหรือเงามือเราก็พยายามหลีกเลี่ยงให้มันไม่เห็นเงา มันก็จะชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็สมมติถ้าเกิดเราต้องการถ่ายบัตรประชาชน เราก็หากระดาษเปล่าๆขาวๆอย่างเงี้ยวางก่อน แล้วก็บัตรประชาชนวาง แล้วค่อยถ่ายพร้อมกัน มันจะได้สเกลที่พอดีเอกสาร A4 พอดี ถ้าเกิดสมมติเราถ่าย แต่ถ้าเกิดเราไม่มีกระดาษขาวๆพื้นๆอย่างเงี้ย เราก็วางที่พื้นอะไรก็ได้ที่มันค่อนข้างจะสีเดียวกันอะไม่มีหลายสีมาก
ใช่
สมมติเราอยู่ข้างนอกแล้วเกิดมีคนขอบัตรสำหรับบัตรประชาชนเรา เราต้องการด่วนหาที่ถ่ายเอกสารไม่ได้ทำแบบนี้ได้เลย
เมื่อกี้จะเห็นว่าปุ้มถ่ายบนเครื่องสแกนด้วยซ้ำ
ก็วางที่พื้นวางที่อะไรได้ ใช่
คือแบบ
ปรับสเกลได้
คือแค่ขอแค่ว่าไม่มีพื้นที่ขาวที่เป็นเอกสารสีขาววางอยู่ข้างหลังมันจะเห็นขอบของกระดาษค่ะพอเห็นขอบของกระดาษปุ๊บตัวแอปอะค่ะมันจะจับที่ขอบกระดาษเองอัตโนมัติ แชร์ได้เลยใช่ <laughs> เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้จะมีปุ่มให้แชร์เลย พอเราได้ พอได้ปุ๊บ ไฟล์นี้จะ memory อยู่ที่โน้ตเลยเราก็สามารถแชร์ได้เลยแชร์ไปที่ LINE ก็ได้สมมุติเราจะมีเวียนเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แชร์กดแชร์ได้เลยก็ไปเลือกกลุ่ม LINE ก็แชร์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องดาวน์โหลดใช่ <laughs> ถูกลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่ต้องกลัว ค่ะ มีท่านใดสงสัยไหมคะ
ครับผมมีใคร มีข้อเสนอแนะมีข้อซักถามอะไรไหมหรือให้จะให้แนะนำแอปตัวอื่นบน Android อะไร
<laughs>
ถามแอมได้ <laughs>
ค่ะถ้าไม่มีท่านใดสงสัยแล้วก็ขออนุญาตจบการ
ครับผม
แชร์เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ ก็ต้องขอขอบคุณปุ้มมากนะครับที่วันนี้มาแชร์เทคนิคในการทำงานนะครับให้พวกเราฟังขอบคุณมากครับ